เก้าสิบนะมาตรฐานหรือบางแห่งเก้าสิบกว่ามันก็ได้กำไรลงทุนตัวละบาทลงทุนไปสามสิบแปดได้กำไรห้าสิบกว่าบาทนะครับอันนี้มีกำไรนะครับลงทุนตัวละสองตัวละสามตัวละเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราอันนี้ไม่พลาดเราเล่นแบบนักลงทุนนะครับแบบนักลงทุนถ้าอยากได้มากกว่าเก้าสิบนะนะอาจารย์ปักลิงก์ให้บอกมันจากอาจารย์นะครับได้ตามนั้นแต่ถ้าไม่บอกก็คือได้ปกตินะครับนี้อาจารย์ให้ไปตามนี้นะครับนะ รู้แล้วเนาะเหลือ ฮานอย อีกประมาณหกนาทีเนาะฮานอย ปกตินะครับถ้าฮานอยปกติบนออกเดี๋ยวอาจารย์จะรู้ทันทีว่าแนวทางความน่าจะเป็น V ตัวไหนนะครับ ดูก่อนนะครับต้องดูผล ตัวนี้ก่อนนะครับ อ่ะทุกคนเห็นลาวพัฒนานะครับใคร มาไม่ทันก็ก็แชร์ไปเฟซส่วนตัวไว้ดูนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูออมสินธกสครับทุกคน พิมพ์ออมสินนะครับออมสินธกส นะ ออมสินธกสนะครับพิมพ์นะครับพิมพ์นะช่วยกันอยู่ใน ใน ไลฟ์นะครับนะช่วยมีส่วนร่วมนะครับเพราะว่าอาจารย์จะดูคอมเมนต์อีกช่องทางหนึ่งมันอาจจะช้า นะครับมาถึงอยู่ประมาณนาทีครึ่งหรือ เกือบสองนาทีนะครับเพราะนั้นทุกคนช่วย นะครับหรือว่ามันติดมันขัดหรือว่าเน็ตโดนหรือว่าอะไรเห็นแต่หน้าตัวเองในกล้องนะครับมันไม่เหมือนไลฟ์ในโทรศัพท์นะครับทุกคน เห็นไม่มีคอมเมนต์ขึ้นเลยนะช่วยกันนะครับช่วยกันช่วยกันนะครับนะช่วยกันพิมพ์ ไม่เห็นหรือว่า มันเคย มีแล้วครั้งหนึ่งนะครับมันไม่เสถียรหรือเปล่าลองดูอีกเครื่อง พิมพ์ออมสินนะครับทุกคนช่วยกันพิมพ์รัวๆรัวๆออมสินนะครับรอมออมสินครับนะ หรือรอแต่รัฐบาลอย่างเดียว <laughs> เออมันก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับออมสินนะมันก็เพิ่งหลุดหลุดไปสองสองงวดจริงๆถ้ามันเข้าแล้วก็ หดหูนะถ้าออมสินธกสเข้าเนี่ยรัฐบาลมันจะไม่มั่นใจนะ แล้วเรามาหนักนะออมสินไม่เข้านะมันมาเข้ารัฐบาลหมดทุกงวดนะครับทุกคนนะมันจะมีงวดหนึ่งมาทั้งออมสินมาทั้งรัฐบาล นะ ออมสินมาทั้งบนทั้งล่างนะครับรัฐบาลมันก็ยังเข้านะแต่ที่ผ่านมา ของปีใหม่นี้ออมสินไม่มาแต่รัฐบาลมา อยากให้รัฐบาลมานะครับเพราะว่าเราค่อนข้าง จัดหนักจัดเต็มทั้ง lottery นะครับก็ เอาเป็นแนวทางนะก็ตัวละบาทสองบาทไปเนาะ ทุกคนพิมพ์ออมสินนะครับออมสิน ออมสินเนาะเห็นแล้วนะครับ ออมสินนะครับ ตามนี้ ออมสินนะครับตัวเด่นส่วนรูดก็หนึ่งกับสี่ส่วนธกสนะครับออกออกเดือนละครั้งทุกวันที่สิบหกก็ ก็ได้ได้หกได้เจ็ดนะครับ ตัวเด่นส่วนหลักหน่วยก็ แปดเก้าศูนย์ นะก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ นะครับก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ เห็นเนาะ ไปตามนี้นะครับไปตามนี้นะ ใครมาไม่ทันนะครับใครมาไม่ทันฝากแชร์ไปเฟซส่วนตัวนะครับค่อยกอดูนะครับนะ เราพัฒนานะครับก็ยังมีเวลาออมสินธกส อย่าเพลินนะครับอย่างธกสเนี่ยนะก็จะออกเร็วหน่อยนะธกสเนี่ยนะครับเก้าโมง ก็ปิดรับแล้วนะครับวันวันออกอย่าเพลินนะอาจารย์เคยเพลินไม่ทันก็ออกมาก็เสียดายของธกส นะ ต่อไปรัฐบาลนะครับทุกคนนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับพิมพ์รัฐบาล นะ อาจารย์จะไม่ ลองรับทำเพลงมากนะจะไม่เสียเวลากับ ทุกๆหลายๆคนนะที่เข้ามาดูก็ รอรอเนาะเวลาก็บางคนก็มีภารกิจบางคนอยู่ในการเดินทางก็ อยากดูนะ ใจจดใจจ่อนะครับก็พิมพ์เนาะพิมพ์พิมพ์ ข้อมูลมีทั้งหมดทุกงวดเลยเดี๋ยวอาจารย์ยังไม่ออกเดี๋ยวจะให้เทียบเคียงทุก แนวทางนะอยู่ตรงนี้หมดนะครับตั้งแต่ เดือนหนึ่งเนาะเดือนหนึ่งก็วันที่สิบเจ็ด มันมาแล้วก็วันที่ผ่านมาวันที่หนึ่งกุมภา นะครับเดี๋ยวจะให้เทียบเคียงเป็นเป็นช็อตเป็นช็อตไป นะครับนะ ทุกคนนะครับนะพิมพ์นะครับรัฐบาล นะครับ วันนี้จะได้จวดจัดไปด้วยกันนะครับกับผมกรกาฬสินธุ์ในเพจกรกาฬสินธุ์ เอฟ ซี นะครับทุกๆคนนะครับตอนนี้ เห็นผลหน่อยแล้ว เก้าหนึ่ง นะ ตอนนี้เวลานะครับ สิบแปดจุด สองเก้าโดยประมาณนะครับของวันจันทร์ ที่แปดกุมภาพันธ์หกสี่ กับผมกรกาฬสินธุ์ ในเพจกรกาฬสินธุ์ เอฟ ซี นะครับวันนี้มาดูแนวทางรัฐบาลแคปบอท่านจากอาจารย์ แชร์ไปเฟซส่วนตัวครับไม่ต้องแล้วค่อยไปดูกอดูนะครับเป็นเหมือนไปนั่งดูคลิปวิดีโอนะกูกอดูกี่รอบก็ได้นะครับยังไม่สิ้นสุดการไลฟ์นะครับนะยังไม่สิ้นสุดการไลฟ์ แชร์ไปเฟซส่วนตัวนะครับแชร์ไปเฟซส่วนตัวเนาะแชร์ไปเฟซส่วนตัวเดี๋ยวจะให้ดูเทียบเคียงจาก นะ ปีหกสี่นี้แหละนะอันนี้คือของจริงนะครับปีหกสี่นะปีหกสี่ที่มันออกเก้าห้านะอาจารย์ตรงนี้นะครับชุดเต็มนะอาจารย์ก็กรอบให้ไปสี่หางนะครับนะกรอบให้สี่หางก็ให้มาดูชุดชุดเน้นชุดสามตัวมันก็จะเหลือสี่หางน้อยลงก็สี่ แปดสี่เก้าห้าแปดห้าเก้านะครับนะอาจารย์ก็นัดนะครับให้ไปที่เพจคนดวงเฮงหกสี่นะครับอาจารย์ชอบเก้าก็มาตัดให้เหลือสองหางเหลือมีเก้าจะเหลือสี่เก้าห้าเก้าเพราะนั้นอาจารย์ชอบห้าเก้ามันออกอะไรครับงวดนั้นมันก็ออกห้าเก้าเนาะนะก็ร่ำรวยกันนะครับอันนี้คืองวดของมกรานะอาจารย์จะเทียบเคียงให้ดูต่อไปที่ผ่านมา ที่ผ่านมาเมื่อกี้มันวันที่หนึ่งกุมภาเนาะอยู่ไหนเนาะหนึ่งกุมภาเออโอเค นะหนึ่งกุมภานะครับ มา ชุดเต็มนะครับ นะมา ล่างนะครับทุกทีมันไปบนเนาะนะ เก้าเจ็ดตรงๆนะอาจารย์ชอบ คือเก้าหกหกเก้ากับ เก้า เอ่อ หกแปดแปดหกนะครับหกเก้าเก้าหกนะคือมันที่เน้นบนนะครับแต่ตัวไม่เน้นมันเป็นของล่างมันมาล่างอันนี้คืองวดที่ผ่านมานะครับนะประมาณนี้นะ ที่เน้นให้ก็คือชุดสามตัวบนนะครับนะสามตัวบนให้เทียบเคียงเป็นเลขชุดสามตัวบนแต่ อาจารย์ก็บอกอยู่ตลอดเวลาไลฟ์นะครับชุดรวมชุดเต็มนะครับนะซื้อบนล่างนะรับรองมีเฮนะก็เฮนะครับจากบางคนก็ซื้อเฉพาะตัวชุดสามตัวมันก็ โอกาส น้อยนะครับนะแม้แต่อาจารย์เองอาจารย์ซื้อทุกตัวนะครับมีเก้าหางเนี้ยแต่เราก็ไปหนักในชุด สามตัวนะครับแบบนี้จะไม่ทำให้ผิดหวังนะครับเราไม่รู้หรอกว่าเลขมันจะออกตัวไหนนะครับนะแม้แต่คนออกรางวัลคนจับลูกปิงปองก็ไม่รู้นะครับเพราะนั้นสูตรมันกำลังเดินภายในเก้าหางนี้นะครับก็มีเฮนะครับใครที่เคยติดตามอาจารย์มานะชุดเคยเขียนลายมือนะครับก่อนกาฬสินธุ์เนี่ยนี่เก้าหางเนี้ยนะครับที่มันชนหนุ่ม บรบือนะบ้านไผ่เมืองพลก็สูตรนี้แหละครับนะที่ทุกคนจำลายมืออาจารย์เลยไปหลงเม็ดเดียวก่อนกาฬสินธุ์นะครับอันนี้อาจารย์จะไม่เขียนลายมือก็จะเป็นไฟล์แบบนี้ นะครับต่อไปนะครับนะพิมพ์ ต่อไปงวดวันที่สิบหกนะอยู่ไหนนะงวดสิบหกกุมภา นะให้ดูนะครับบางคนก็ยังไม่เห็นชุดเต็มนะครับเดี๋ยวจะให้ดูชุดเต็มนะครับ ให้ลาวแล้วครับเอ่อให้แล้วนะครับมาไม่ทันก็ฝากแชร์นะครับอืมนะนะต่อไปรัฐบาลนะครับรัฐบาลงวดนี้นะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับรัฐบาลนะครับ รัฐบาลประจำงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่นะครับ ชุดเต็มครับตามนี้ นะ อาจารย์ก็บอกว่าซื้อบนล่างมีเฮแน่นอนนะครับงวดนี้ก็มีความมั่นใจเช่นเคยนะแต่สูงด้วยนะครับคาดว่าจะมาบนล่างด้วยแหละงวดนี้นะครับอันนี้คือชุดเต็ม นะใครแชร์ไม่ทันเอ่อแคปไม่ทันก็แชร์นะครับแชร์ไป อันนี้คือ ชุดเต็มนะครับเดี๋ยวชุดเน้น นะครับชุดเน้นขึ้นไฟไปแล้วไหนแล้ว <laughs> ว่าขึ้นไม่เยอะ ขึ้นไม่เยอะ เห็นแล้วเนาะทุกคนพร้อมนะครับห้ามกระพริบตานะครับเดี๋ยวทำกรอบให้เหมือนเดิมนะครับอาจารย์ก็โชว์ lottery ไปแล้วนะครับ วันที่ผ่านมาหลักร้อยของอาจารย์นะครับมันมาแต่ชุดบนมันไม่เข้าเพราะอาจารย์ไปเน้นเก้าหกหกเก้ากับ แปดหกหกแปดนะครับตอนนั้นคือเน้นบนแต่ว่าชุดล่างมันมาเก้าเจ็ดนะครับเลขสามตัวหลักร้อยของอาจารย์ให้ห้าให้ เจ็ดให้สามนะครับสามมันมาหลักร้อยนะครับมันออกสามศูนย์เจ็ด งวดนี้อาจารย์เอามาสามตัวเหมือนเดิมนะครับหลักร้อยนะครับทุกคนจะได้เห็นนะครับ ที่สำคัญขอให้ชุดบนเข้ามันก็จะได้ไม่พลาดนะ ตามนี้ครับ นี่คือชุดเต็มฝั่งซ้ายนะชุดเน้นเอ่อชุดเน้นฝั่งซ้ายชุดเต็มฝั่งขวานะครับทำกรอบให้เพื่อเทียบเคียงกับชุด สามตัวบนนะครับก็ตามนี้หลักร้อยได้ศูนย์ ในห้าได้สาม นะครับ นะตำแหน่งที่มันมาก็คือสามงวดที่ผ่านมาวันงวดนี้ก็ยังได้สามมาอีกนะครับ นะเอามาถึงสามตัว นะมันจะมาตำแหน่งที่สองตำแหน่งที่สามตลอดนะครับตำแหน่งที่สองก็คือห้าและสามงวดเมื่อกี้มันสามอยู่ตำแหน่งที่สามของหลักร้อยนะครับ งวดนั้นที่อาจารย์เอามาผิดมันมาตำแหน่งแรก ที่มันออกหกสองแปดทุกคนจำได้ไหมนะครับเพราะหกมันอยู่ตัวแรกอาจารย์เอามาสองตัว งวดนี้เอามาสามเหมือนเดิมนะมันได้ศูนย์ ห้าสามนะครับเลขสามตัวหลักร้อยนะครับไม่พลาดไม่ทำให้ผิดหวัง นะครับ เห็นหมดแล้วเนาะทุกคน เห็นหมดแล้วเนาะนะครับ
นะอยู่ประมาณร้อยใบทุกงวดนะครับถามคนซื้อเขาก็จะรู้นะเขาขายอาจารย์ซื้อ หลายตัวตัวอย่างละยี่สิบใบยี่สิบใบอย่างเงี้ยนะครับหรือตัวหนักก็สี่สิบห้าสิบใบอย่างเงี้ยนะครับนะ นะ ประมาณนี้ อันนี้คือ lottery นะครับเห็นเนาะ อันนี้ที่ที่อาจารย์ให้ดูก่อนเพราะว่า มันเลขมันมีแนวโน้มว่าจะอั้นให้ทุกคนไปหานะครับเนี่ยที่นี่แน่บอกไว้เลยตัวที่สองฝั่งซ้ายเนี่ย แล้วหรือใต้กันลงมาหรือฝั่งขวาเนี่ยนะครับมาหาซื้อยากก็อั้นเหมือนกัน นะครับไม่ว่าเว็บเปิดมาก็เรียกหกสิบทันทีเลยปกติมันเก้าสิบ เก้าสิบกว่า เนาะ เดี๋ยวมันจะหาไฟล์ยากเดี๋ยวอาจารย์ขอกลับนิดหนึ่ง